3-11 ลูกออกครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ 12-3 เสิร์ฟดีครับ 13-3 เสิร์ฟออกครับ 13-4 เป็นเสิร์ฟครับ 5-13 เสิร์ฟออกครับ นักกีฬาพร้อมครับ 5-14 5-15 เปลี่ยนเสิร์ฟครับ 16-5 17-5 17-6 เปลี่ยนเสิร์ฟครับ 7-17 ลูกออกครับ 7-18
เอาละครับเริ่มมีลูกทำที่เด็ดขาดเหมือนกันครับบ้านช่องแคบครับ เจอเดินสายจาก
8-18เสิร์ฟออกครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ 19-8
โอ้โหลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับหลังเท้าเข้าไป
นักกีฬาช่องแคบครับแต้มเดียวเกมนะครับ 20-8 นักกีฬาทั้งสองทีมหลังเกมนะครับเปลี่ยนแดนครับ
ทีเด็ดจริงๆครับ เซตแรกครับใน การแข่งขัน คู่ที่3นะครับรอบ16ทีมสุดท้ายครับ ทีมชมรมตะกร้อแม่ระมาดบีครับขึ้นนำไปก่อนนะครับ1-0 เซต ต้องมาดูครับว่าเซตที่2นะครับ บ้านช่องแคบครับจะไล่ตีเสมอได้หรือไม่ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมดาวรุ่งนะครับที่ ลีลาการเล่นนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะปรับปรุงนิดหน่อยครับ ในคู่ต่อไปนะครับฟอร์มเตรียมพร้อมเลยทีมแรก เจอกับน้องปีปีนะครับแม่ปะเจอน้องปีปี ฝั่งนู้นก็เดินสายมาจาก จังหวัดพิจิตรนะครับในตำแหน่งตัวชงนะครับ ส่วนทางด้านจอห์นวัดก็ศึกษาอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยครับ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะ หรือว่าสพลสุโขทัยนั่นเอง ใช่ไหม <laughs> บอกไง ก๊อฟบอกว่าใช่เหรอพี่ผมไม่ได้อยู่สุโขทัยอยู่ที่ไหน อ๋ออยู่ที่นี่ อ๋อเป็นเด็กดอย โอเคโอเครู้เรื่อง
นักกีฬาพร้อมครับลงสู่สนามครับ
เด็กดอยเด็กดอย ดูกันต่อเซต2ครับ
ในเซตที่2นะครับแม่ระมาดนะครับบีจะเป็นฝ่ายส่งลูกก่อนนะครับนักกีฬาพร้อม 0-0 เสียครับ 1-0 2-0 ตบออกนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ 1-3
พวกร้านมีไหมเนี่ยพี่ตะกร้อ
ตบออกนะครับ
โอ้พี่หญิงเขาไม่ให้กินอ่ะ ไม่ได้กินเลย
มือตะกร้อนะครับ
แต่อยากกินนะเนี่ย
1-3 ตบออกนะครับ 1-4 เปลี่ยนเสิร์ฟครับ 5-1
เก่งเล็กเจอเก่งใหญ่ครับอาวุธหนักของทั้งคู่ครับในการขึ้นฟาด
6-1 7-1 เปลี่ยนเสิร์ฟครับ 2-7
สวัสดีครับเชิญนักกีฬา รุ่นอายุ16 ปีครับเข้ารอบ8ทีมสุดท้าย
2-8
สาวพิจิตร
ตบออกครับ
เชิญโค้ชโบทางนี้ครับ พร้อมบัตรประชาชนตัวจริงนะครับ
2-9 ตบเสียครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ 10-2 11-2
ตะกร้อก็สนุกฟุตซอลก็มันครับ
11-3 เปลี่ยนเสิร์ฟครับ 4-11 เสิร์ฟออกครับ 4-12 4-13 บล็อกเหลืองครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ 14-4 ลูกดีครับ 15-4 16-4 เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
สลับคู่กันไปนะครับซึ่งเป็น
นักกีฬาพร้อมครับ
ผู้ตัดสินนะครับที่จะตรวจสอบอุปกรณ์แล้วก็
4-17
บัตรประชาชนตัวจริงนะครับบัตรประชาชนจริงเท่านั้นนะครับที่จะนำมายืนยัน นะครับ ที่ซุ้มทางออกทางทิศตะวันตกนะครับ
4-18 5-18 ลูกออกนะครับ เป็นเสิร์ฟครับ 19-5 นักกีฬาบ้านช่องแคบครับให้เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ 20-5 นักกีฬาทั้งสองทีมครับหลังเส้นนะครับ บ้านแม่ระมาดนะครับชนะบ้านช่องแคบไป2-0เซตนะครับนักกีฬาทั้งสองทีมฝั่งนู้นครับ
ครับคู่ที่3นะครับในรอบ16ทีมก็จบไปแล้วนะครับบ้านช่องแคบครับก็แพ้กับชมรมตะกร้อแม่ระมาดบีไป0-2เซตครับ คู่ต่อไปนะครับคู่ที่4นะครับ ทีมแม่ปากนะครับกับน้องบีพีครับพร้อมในสนามได้เลยนะครับ และต่อจากคู่ที่4ก็เป็นคู่ที่5นะครับน้อง BPA นะครับจะเจอกับน้ำดื่ม JRB ครับ คู่เอก ในรอบ16ทีมครับ เราจะได้ดูสุดยอดของนักกีฬาทั้งสองทีมครับ ยาวปืนใหญ่สิทธิพงษ์คำจันทร์ครับวันนี้ จะลงไปได้กับชีคือพระเจ้าตาก เดี๋ยวมีการถ่ายทอดสดแน่นอนครับในคู่ต่อไป แต่ระหว่างนี้เรามาฟังเพลงกันก่อน